สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมหนุ่มสุบินีน้อยผมเป็นนักธุรกิจของบริษัทพูท็อกอัพบริษัทพูดท็อปอัพนะครับมีหลักการว่าบริหารรายใจ่ายใหม่เพิ่มช่องทางสร้างไรายได้ให้แก่คนไทยทั่วประเทศเราจะบริหารรายใจ่ายใหม่กันได้ยังไงครับผมอยากจะบอกกับท่านผู้ชมว่าเราจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงครับเปลี่ยนแปลงในที่นี้ก็คือเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นและทําให้ร่ำรวยขึ้นผมได้อ่านหนังสือเล่มหนึ่งชื่อหนังสือว่าไม่กล้าเปลี่ยน ก็ไม่มีโอกาสหนังสือเล่มนี้นะครับขายดีอยู่ในท้องตลาดเวลานี้ท่านผู้ชมที่ต้องการเปลี่ยนแปลงชีวิตแล้วทําให้ร่ำรวยขึ้นลองไปอ่านดูนะครับเพื<ๆ>่อนเพื่อนผมหลายคนครับเขาตัดสินใจเปลี่ยนแปลงชีวิตเช่นเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนนามสกุลเปลี่ยนวงตู้อะไรต่างๆมากมายจะดีขึ้นหรือไม่ก็ต้องติดตามกันไปนะครับแต่วันนี้ครับผมจะมาเชิญชวนท่านเปลี่ยนแปลง แบบง่ายๆเรื่องใกล้ตัวแต่ร่ำรวยขึ้นนั่นก็คือเปลี่ยนวิธีการเติมเงินโทรศัพท์มือถือครับคนไทยส่วนมากใช้โทรศัพท์มือถือแบบเติมเงินพอเงินหมดเราก็ต้องตระเวนหาร้านสะดวกซื้อตู้เติมเงินหรือไม่ก็ร้านจำหน่ายโทรศัพท์มือถือบางครั้งบางคราวเราอยู่บ้านนะครับเงินหมดปุ๊บ จะต้องออกจากบ้านอยู่ในออฟฟิศเงินหมดจะต้องออกจากออฟฟิศการเดินทางออกจากบ้านออกจากออฟฟิศมีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นนะครับทั้งค่าแต่งตัวแล้วก็ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการเดินทางบางครั้งต้องไปเข้าคิวเสียเวลาอีกท่านผู้ชมครับวันนี้ฟู๊ทภาพบริหารรายจ่ายใหม่นั่นก็คือว่าเงินมือถือหมดเมื่อไหร่ไม่ต้องออกจากบ้านถ้าเราอยู่บ้านนะครับเรานั่งเติมเองถ้าอยู่ออฟฟิศก็นั่งเติมเองใช้เวลาประมาณ30วินาทีไม่เกินหนึ่งนาทีเงินก็เข้า ทรศััท์มือถือเราการเติมเงินแบบนี้นะครับนอกจากว่าเราจะรวดเร็วสะดวกแล้วเนี่ยยังได้ส่วนลดด้วยเมื่อก่อนเราไปเติมเงินให้คนอื่เนเติมให้นะครับเติม100บางรัน้นต้องจ่ายร้อยห้าบาทเพราะเป็นค่าบริการของผู้ที่เขาทํางานให้แต่พอเรามาเติมเองนั่นนะครับเติม100เงินออกจากกระเป๋าเราไม่ถึง100แต่เงินมันเข้าเครื่อง1 0 0เต็มนอกจากกาเติมให้ตัวเองได้แล้วนะครับยังสามารถ เติมให้คนในบ้านเติมให้คนรอบบ้านได้ด้วยเราก็ได้ส่วนลดได้มิตรภาพอะไรต่างๆมากมายการที่เราจะนำโทรศัพท์ของเรามาปเป็นเครื่องเติมเงินท่านะผู้ชมครับไม่ต้องซื้อเครื่องใหม่ไม่ต้องเปลี่ยนซิมใหม่ซิมเก่าเบอร์เดิมเอามาลงระบบกับฟูดทอพก็จะกลายเป็นเครื่องเติมเงินไปในตัว ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์แบบรายเดือนหรือแบบเติมเงินก็นํามาเข้าสู่ระบบเติมเงินได้นั่นหมายความว่าโทรศัพท์แบบรายเดือนซึ่งจะต้องจ่ายกันเมื่อบินเรียกเก็บตัวเองจะเติมให้ตัวเองไม่ได้แต่เที่ยวไปเติมให้คนอื่นได้โทรศัพท์ดีแท็นะครับเราสามารถเติมให้ดีแท็ก็ได้เติมให้เอสก็ได้เติมให้ถูกก็ได้เติมให้ทุกระบบครับวิธีการเติมเงินแบบนี้นะครับที่ผมจะ,จะเจชิญชในใั้นผู้ชมเนี่ยเปลี่ยนครับ เปลี่ยนวิธีการเติมเงินแบบเดิมๆม,มาเป็นวิธีการเติมเงินแบบใหม่เติมแล้วรวยท่านผู้ชมคงอยากเห็นแล้วใช่ไหมครับการเติมเงินแบบนี้มันสะดวกสบายรวดเร็วง่ายเพียงใดผมจะสาธิตให้ท่านผู้ชมได้ดูกันใกล้ๆต่อไปนี้เลยครับเชิญท่านผู้ชมชมการสาธิตเติมเงินโทรศัพท์มือถือเชิญเลยครับครับท่านผู้ชมครับผมกาลังจะเติมเงินโทรศัพท์มือถือนะครับ ไปที่หมายเลขของ AIS นะครับผมก็กดไปที่092 5, 172470แล้วก็กดส่งออกนะครับนี่คือกระบวนการเติมเงินของ Good Top Up ครับกู Top Up เสีบีค่ะเ,เติม,ตมเงินกดหนึ่งแก้อนเงิน22เขาบอกว่าเติมเงินกด1ผมก็กด1ครับกเงินทุกทอกด1 4, ดด 2, ผมก็กดไปที่วัานทุคกรณ์การกดหมายเลขที่ต้องการเติมเงินศูนย์เก้าสามหนึ่งหกแปดแปดสามสองสองกดยอดที่จะเติมตามด้วยสี่เหลี่ยมผมกดสิบบาทครับแล้วก็ตามด้วยสี่เหลี่ยมเติมเงินที่หมายเลขศูนย์เก้าสามหนึ่งหกแปดแปดสามสองสองจำนวนเงินศูนย์ บาทยืนยันกดหนึ่งหรือระวยย่งสายยืนยันครับก,รกำลังดำเนินการครับมาแล้วครับท่านผู้ชมครับเห็นไหมครับไม่ถึง30วินาทีเงินก็เข้าเครื่องนี้เป็นที่เรียบร้อยรจหัสอ้างสองแปดสองห้าเก้าสองมีรหัสอ้างอิงตามที่ท่านผู้ชมได้ชมเมื่อสักครู่นี้นั่นก็คือว่า กรณีที่เราเติมเงินผิดเราก็าสามารถใช้รหัสตั้งเองเนี่ยดึงเงินคืนได้คานผู้ชมครับนี่ก็คือกระบวนการเติมเงินที่ผมมาเชิญชวนท่านผู้ชมเปลี่ยนวิธีการเติมเงินจากเติมเงินแบบเดิมๆมาเปลี่ยนวิธีใหม่แล้วมันจะร่ำรวยได้อย่างไรข้อที่1ครับการเติมเงินแบบนี้เรามีส่วนลดเช่นเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับผมเติมเงินจากเครื่องนี้ไปให้เครื่องนี้สิบบาทแต่เงินออกจากเครื่องนี้ไม่ได้ออก1ิบบาทนะครับ ออก9บาทกว่าแต่มาเข้าเครื่องนี้10บาทเต็มนะครับนอกจากนั้นพอเราใช้ระบบนี้ดีเราเปลี่ยนแล้วตัวเราเองเปลี่ยนแล้วดีมากๆเลยเรามีญาติมีเพื่อนมีพี่มีน้องเราก็ไปเชิญชวนเขาเปลี่ยนวิธีการเติมเงินโทรศัพท์มือถือจากแบบเดิมๆมาสู่วิธีใหม่สะดวกสบายรวดเร็วประหยะัดมีรายได้จากส่วนลดพอเราไปเชิญชวนเขาเนี่ยนะครับเท่ากับเรากําลังขยายธุรกิจ เราเกิดรายได้อีกหนึ่งช่องทางก็คือช่องทางการขยายธุรกิจเหมือนกับขยายเฟรนไ์ชสยนั่นเอง,เองซึ่งวิธีการขยายธุรกิจแบบนี้นะครับจะมีรายละเอียดซึ่งจะพูดคุยให้ท่านฟังได้ฟังอีกครั้งหนึ่งผมอยากจะเชิญชวนท่านผู้ชมนะครับเข้ามาเปลี่ยนวิธีการเติมเงินโทรศัพท์โดยเข้ามาร่วมธุรกิจกับผู้ท็อปอัพคู่ใดก็ตามนะครับเอาเรื่องราวของผู้ท็อปอัพมาเล่าสู่ท่านฟังทั้งคลิปวิดีโอนี้ทั้งเอกสารทั้ง VCD ท่านสมัครร่วมธุรกิจกับเขาได้ทันทีเลยนะครับกูปเอปอัพบริหารรายจ่ายใหม่ลดค่าใช้จ่ายเพิ่มช่องทางสร้างไรายได้ให้แก่ผู้คนทั่วประเทศเริ่มต้นด้วยการเปลี่ยนวิธีการเติมเงินโทรศัพท์ขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ